สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาพบกับคุณครูนุกนิกในวิชาวิทยาศาสตร์อีกแล้ว วันนี้เราจะมาดูกันว่าลักษณะทางพันธุกรรมเนี่ยเป็นอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ลักษณะทางพันธุกรรม หมายถึงลักษณะบางอย่างที่มีปรากฏอยู่ในรุ่นบรรพบุรุษ แล้วถ่ายทอดลักษณะนั้นๆให้กับรุ่นลูกหลานต่อๆมา จะมีลักษณะอะไรบ้าง นักเรียนไปติดตามกันเลยค่ะ ตัวอย่างลักษณะทางพันธุกรรม เช่น ลักษณะสีในตาในมนุษย์ สีขนในสัตว์ และสีของดอกในพืช รู้หรือไม่ว่าการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม เกิดได้ทั้งในพืช สัตว์ และมนุษย์ ไม่ว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นจะสืบพันธุ์โดยอาศัยเพศ หรือไม่อาศัยเพศก็ตาม มาดูกันว่าสิ่งมีชีวิตมีการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมอย่างไร ในพืช ลักษณะที่ถ่ายทอดสู่รุ่นลูกหลานได้ เช่น ลำต้น ใบ ดอก ผล และราก ดังตัวอย่าง ในสัตว์ เช่น ลักษณะปาก สีขน ใบหู และสีตา ในมนุษย์ เช่น รูปหน้า ความถนัด หนังตา จมูก สีผิว ติ่งหู เส้นผม สีผม และการห่อลิ้นได้ ห่อลิ้นไม่ได้ เช่น พ่อรูปหน้ากลม แม่รูปหน้าแหลม ลูกออกมารูปหน้ากลมเหมือนพ่อ พ่อผิวสีแทน แม่ผิวสีขาว ลูกออกมาผิวสีขาวเหมือนแม่ นักเรียนรู้ไหมว่า คนที่ค้นพบการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตคนแรกคือใคร นั่นก็คือ เกรกอร์ โยฮัน เมนเดล นักวิทยาศาสตร์ชาวออสเตรีย ที่ทำการศึกษาการผสมพันธุ์ระหว่างต้นถั่วสองต้น ที่มีลักษณะแตกต่างกัน จนพบว่าต้นลูกที่เกิดมา มีลักษณะเหมือนต้นพ่อและต้นแม่แตกต่างกันไป จนนำไปสู่การศึกษาและค้นพบการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตนั่นเอง เด็กๆควรรู้ สิ่งที่ควบคุมและถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมจากพ่อแม่ สู่รุ่นลูกหลาน เรียกว่า ยีน ซึ่งยีนแบ่งออกเป็นสองลักษณะดังนี้ ยีนเด่น เป็นยีนที่สามารถแสดงลักษณะนั้นออกมาได้ แม้มีเพียงยีนเดียว เช่น ยีนผมหยิกอยู่คู่กับยีนผมเหยียดตรง แต่แสดงลักษณะของผมหยิกออกมา แสดงว่าผมหยิกเป็นยีนเด่น และยีนด้อย เป็นยีนที่สามารถแสดงลักษณะให้ปรากฏออกมาได้ ก็ต่อเมื่อบนคู่ของโครโมโซมนั้น ปรากฏแค่ยีนด้อยเท่านั้น เช่น การแสดงออกของลักษณะผมเหยียดตรงจะต้องมียีนโครโมโซมผมเหยียดตรงทั้งคู่ ตัวอย่างลักษณะยีนเด่น เช่น ผมหยักศก ตาปกติ ผิวปกติ จมูกโด่ง มีลักยิ้ม ผมดำ ตาสีดำ สีน้ำตาล ผมหนา ยีนด้อย เช่น ผมตรง ตาบอดสี ผิวเผือก จมูกแบน ไม่มีลักยิ้ม ผมสีน้ำตาล แดง ทอง ตาสีฟ้าหรือสีเทา ผมบาง เป็นยังไงคะเด็กๆ รู้หรือยังว่าตัวเองมีลักษณะยีนแบบไหนบ้าง และในคาบหน้าเราจะมาเรียนรู้การนับญาติจากกิจกรรม Family Tree กันนะคะ สำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้ว อย่าลืมกลับไปทบทวนและทำงานประจำสัปดาห์กันนะคะ เจอกันใหม่คาบหน้าครูนุกนิกต้องลาไปแล้ว บ๊ายบาย